สวัสดีครับ
อ่ะ
FC
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับผม
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
อ่ะ บานีกัด เซียนรุ่นจะปล่อยหลักร้อย แล้วก็สามตัว
นี่ฮอต
เนาะค่ะ
เซียนรุ่นฮอตยาขาปวกขาหมดไม่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะ FC ให้ยาขาหมดไปก่อน
ไปก่อนที่
เออ
เอาไล่สดว่ากันไป
เล็กน้อยมาแล้วก็ยาขาหมด
เอา ไปต่อไปต่อพี่น้องบัดนี้
ไปต่อเลย
ที่หนึ่งนี่น้องบัด
เอาค่ะ
วันที่1นะครับ
ต่อเลยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567
พี่น้อง FC อย่าพาไปใส่เด้อล่อลักลอยของเซียนกันครับ
ตอนนี้เบิ้งใบหูเซียนไปก่อนได้อพี่น้อง
เบิ่งหัวงอกเสี้ยนเด้อเฮา
ถ้าว่าได้ลักลอยว่าได้สามตัวแตกเด้อพี่น้อง
เซียนว่า จับปากกามากระโทษจับปากกามากระโทษแล้วก็เลยเอาไปโลดไปสั่นเทิงเซียนแล้วจะไปเมื่อเอื้อนมิถุระ
จ้า
เนาะค่ะ แต่ว่าก็ให้เร็วก็ดีคือกันเพิ่นจังบ่ได้ว่าเฮาไปเอาของผู้อื่นมานะ
<laughs>
แต่ว่าเฮาให้ทางช่องได้นำแน่เนาะ บ่มีเงินเติมน้ำมัน
เข้ามาเบิ่งทางช่องในเด้อท่านผู้ชมที่กำลังโทรศัพท์อยู่ก็ได้
ผู้ใดเบิ้งทางช่องก็เห็นแล้วล่ะครับเพื่อโทรหาเซียนเซียนกำลังยากอยู่ตอนนี้
เพิ่นว่าก็พากันเงียบๆแน่ บาดนี้ เซียนบ่มีสมาธิเซียนเราเฮ็ดตัวเลขไว้แล้วอันที่เรานั่งเขียนนี่คือเราลอกให้ใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ชี้แจงนำ FC เพิ่นก็ว่าพากันเว้าดูกับเซียนเราบ่เว้า
แมนแมน
ทางแอดมินก็เลยต้องเว้าเนาะค่ะ
เพราะว่าพี่น้องบางท่านก็ว่าคือเงียบแท้พันว่า
เซียนเราเฮ็ดเรียบร้อยไว้แล้ว
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
บ่บางคนที่ว่าที่เฮาเว้านี่เซียนเราบ่มีสมาธิเดี๋ยวเราคำนวณผิดที่จริงเซียนเราคำนวณแล้วแล้วเราจังค่อยเอิ้นมาปล่อย
แม่น ครับ ตัวเลขเพิ่นคำนวณไว้แล้ว
เราเขียนไว้แล้วเรียบร้อย แค่เรามาหลอก ให้เฮา
ใจเย็นๆนะครับ
ให้แอดมินได้อธิบายให้ FC ฟังนำเพราะว่าบางคนก็บ่เข้าใจเนาะค่ะ มีแต่ถามว่า
ถ้าแอดมินเขียนเองพี่น้องปฏิว่าของปลอม
แม่นค่ะ
<laughs> ต้องรอให้เซียนเขียนนะครับ
ที่จริงเซียนเราก็บ่อยากเขียนได้เราเขียนแล้วเนาะ แต่ว่า FC ที่เบิ่งเพิ่นว่าของปลอมติบ่มีลายเส้นเซียน
แม่น
บ่แม่นลายมือบ่แม่นตัวหนังสือเซียนอีก
ตัว
เพิ่นบอกว่าสับสนว่าซั่นขนาดเขียนตัวเดียวกันคือกัน
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าสับสน
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ว่ากันไป
เห็นบ่เซียนแล้วเซียนเงียบเด้นี่
พูดน้อย
ดูลายเซ็น
ต่อยหนัก
ที่เก่าทั้งหมดเนี่ย
19 ครับ
ปล่อยวันที่
เอามีหลักฐานความว่า
ปล่อยมือใด
ปล่อยวันที่19แต่ว่าแนวทางของวันที่1เนาะค่ะ FC จัดบ่ได้ว่าให้หลังหวยออกแม่นหลังหวยออก
แมน แมน
ครับเพราะว่ามีบางคน พยายามสิ เบี่ยงเบนประเด็นไปเนาะ
ค่ะ
บอกว่าแม่นหลังหวยออก
หลักร้อยนะคะแต่ให้แต่หลักร้อยไปก่อนเราค่อยถับเบิงเด้อจ้ะ เอาหลักสิบเมื่อวานนี่ที่มาจับใส่ก็ได้ช่วงล่อนะคะ หลักร้อยมี2มี3มี7เนาะค่ะ ผู้ใดที่จดหลัก ที่จด2ตัวไว้เอาไปจับใส่ไว้ฐานเลยค่ะ หลักร้อย2 3 7นะคะ ตอนนี้เสี่ยงกำลังระบายสี เดี๋ยวค่อยดูนะคะ แวบนี่
โอ้เด่นให้ยักหางเนาะ
เดี๋ยวค่อยดู
เก้า เด่นให้เก้าหางบ่เซียน
อีกแผ่นหนึ่งเนาะค่ะ
ซื้อดอก เพื่อนเทียนก็บอกเข้าตัวนี้เห็นบ่วงนึง
มันก็อาจสิบ่เข้าโตที่เซียน
งั้น
ตัวเฮามัก
นั่นเด่นให้
บ่เข้าตัวเด่น งวดบางหนึงมันเพิ่นอยู่ตัวแรกเลยเด้เนาะ662
ขึ้นต้นเลย
<laughs> ขึ้นต้นเลย
ขึ้นเบอร์หนึ่งเนี่ยที
ขึ้นต้นเลย
ขึ้นรถก่อนหมู่คือเซียนมาอีเลีย
แม่นอีหลีเนาะหกไปอยู่ทางหน้าเนาะไปนั่งอยู่ทางหน้ารถเนาะโอ้ย
แน่นอนว่าเซียนว่า
หกหกไปอยู่หน้ารถอีหลี
เอาไปนั่งรออยู่หน้ารถแล้ว
ขึ้นทางนี่
ขึ้นรถหาหมู่
ซั่นเซียนว่า
เป็นหยังคืออยากให้ FC เบิ่งคลิปนำสิได้ฟังได้เข้าใจนำเนาะค่ะ
แม่น
เปิดปุ๊บเห็นตัวเลขปั๊บก็เฮ็ดได้อยู่นะครับพี่น้องต้อง อธิบาย ไปนำ แต่ว่ามันอยู่นำกันบ่ได้โดน
หายไปจาก วงการไปหลายแล้ว
หลักร้อยนะคะ2 3 7ผู้ใดที่จดหลัก2ตัวไว้เมื่อวานนี่เอาไปจับใส่ได้เลยเนาะค่ะ ช่วงล่อเซียนเขียน
เขียนไปนำกันก็ได้จี
จ้า อุ้ยผู้หาน้องคนเพิ่นแล้วแล้วเซียนเพิ่นหูแล้ว
แม่นซุมเพิ่นเอาไป
แมน
หลักร้อยมีสองมีสาม
สองตัวไปแล้วมาจับ
มี 7
มีเจ็ด
ใส่ได้เลย
ของอัน2คู่เพิ่นเขียนไว้เราได้เมื่อวานนี่เนาะ
สี่หางเด่นเด่น
จ้าเพิ่นก็ไปจับไว้แล้ว
ก็มันสิหลายเพราะว่าหลักร้อยมันมีสามตัวนะครับตัวเด่นๆของเซียนก็มีแค่สี่หาง
ก็ บัดนี้คันตัดตัวใดมันมักออกเซียนเราเลยว่าบ่ต้องตัดให้ FC เลือกเอา
ครับ ผู้ใดมั่นใจหลักร้อยตัวเดียวเม็ดเดียวก็จับไปใส่นะครับ
แต่ว่ามันก็พลาด ส่วนมากเนาะค่ะ
สำหรับถ้าพี่น้องเพิ่นมั่นใจของเพิ่น
มันตรงกันติ
ครับ
อยากประหยัดงบ กะแล้วแต่เลือกเอา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากฮู้ หลักร้อยตัวเดียวเด่นๆนี่ตัวใดเซียนมักตัวใดมากที่สุด
บ่ฮู้คือกัน
เรียนแล้วก็ตอบมาได้
บ่ได้
เขาเฮ็ดไปตามสูตรที่เซียน
กันนะบ่มักตัวเพิ่นแต้มเขาก็เอาแต่ซุบ่แต้มนี่
ฮู้ตัวเดียวก็ให้ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
บ่ได้หวงไว้อันบ่เซียน
แม่น
ก็บ่แน่นอนเพราะว่าบางเที่ยมันก็ออกตัวแต้ม
แม่น
ก็12หางนี่ มันก็ บ่ต้องตัดออกดอกมันสิเสียดาย
เอา12 บาทนะคิดง่ายๆเนาะ
เสียดายจ้า เดี๋ยวบัดสิว่าโอ๊ยตัดออกไม่เสียดายเนี่ยมันมีดูเนาะ
ตัดผลมาเลยดิติ
พี่น้องบางท่านว่าเห็นอยู่แต่ไม่ได้ซื้อนี่แหละเยอะ <laughs>
ตัดออกนะ
ผู้เพิ่นแนมแต่ก่อนก็มี
อ่ะเดี๋ยวรอเตรียมแคปเตรียมจดนะคะจะเสร็จแล้วเด้อ
โอเคตอนนี้ รอระบาย รอทำไฮไลท์อยู่นะครับ
อดใจรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ปล่อยวันที่ 19เดือน9 67นะครับ
เอามือดีเนาะ19 เดือน 9
โอ้มือนี้ <laughs> มีแต่เก่ากับเก่าเอ้า
ไม่สิบ่แตกสามตัวอีกอยู่บ่เซียน
แตกแล้ว
โอ้แน่แล้ว
มีแต่เก้าติ
แตกแล้วระวังมันยังคันมันได้มาก
นาน
พี่น้องฟังดีๆฟังดีๆ
ฟังเด้อพี่น้อง
เซียนบอกว่าถ้าได้มาแล้วมันมักสิมาเรื่อยว่าซั่น
บ่ตรงกับตรวจละไป
นั่น
ไม่ตรงไม่ตรงก็โต๊ดว่าซั่นเซียนว่าเอาจังไดก็
โต๊ดก็ตรงบ่ตรงก็โต๊ด กันได้เดินแล้วเดินดีที่น้องเซียนตะเกา
มันต้องมาเนี่ยว่างวดต้องงวด
เสียนก็แจ้งเกิดสามตัวนี่เด้อพี่น้อง
พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ฟังเอา
เลขของสูตรของเซียนนี่ หลักร้อยเป็นหลักร้อยหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะส่วน
แม่น
ครับ
มาก
แม่นแม่น
เป๊ะเลยเด้ หน่อยที่สิสลับ
แม่น
หน่อยที่สิออกตกกลับ ถามว่ามีออกกลับบอมันก็มีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันหน่อยกว่าตัวตรงเนาะค่ะ
มี
งวดแรกเซียนปล่อยนี่
เอาบาดนี้ยกมาเซียน
สีแดงมา
ต่า
บัด
สีแดงมา
งๆ
สีแดง
เซียนต่างๆว่าดับแต่ว่าเซียนถือสามตัว
บ่ดับ
แต่ว่าเซียนรุ่นบ่มีสูตรดับเด้อพี่น้อง
ผู้ใดว่าดับ
เลขเซียนลุนไม่มีสูตรดับมีแต่สูตรออก
ขีดเส้นใต้ซุ่มระบายให้น้ำนะจ๊ะจังซี่นะขีด
ไป ขีดว่ะ
เส้นใต้สีแดง จ้ะ
บ่มีดับมีแต่ออกเลขเซียนรุ่น ไม่มีสูตรดับ หรือว่าเซียนสิมีอยู่ว่าจักตัดออกหมดแล้ว ปกติก็สิมีอยู่แหล้วเนาะ
อ่ะเตรียมนะคะเตรียมปากกาเลยนะคะ
เอาทีนี้พี่น้องบ้านนี้
เตรียมแคปเตรียมจด
มาแล้ว
ใส่เวลาจักหน้อยนะครับพี่น้อง
เตรียมแคปเตรียมจดเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
มาแล้วหลักร้อย
แคปเตรียมจด
แคปหน้าจอขยายเอาเด้อครับ มีหลักร้อยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
หลักร้อยกับชุดสามตัวครับโป๊กให้แล้ว
หลักร้อยแล้วก็ชุดสามตัวเด้อพี่น้องอยู่ในนี้ละ นี่จักหางนี่เสี้ยน ทั้งหมด
สี่บ่ มันเป็นตัวกลับนั่นแหละคันผู้
มันเป็นตัวกลับ
มันเป็นตัวกลับ
อ๋อ 395 359เสี้ยนอย่างมันได้ตรงๆ
อยากให้ได้ตรงๆคันผู้บ่อยากได้ตรงก็
305กับ350
คันผู้บ่อยากได้ตรงก็ตดเอา
โอ้ส่วนมากมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
เป็นเลขตัวเดียวกันแต่มันกลับอยู่ในหัน
ครับ
ค่ะ
ครับเพื่อให้มันเข้าตรง
สังเกตดีๆนะคะ
เพื่อให้มันเข้าตัวตรง
เสี้ยนอยาก
เซียนเราอยากให้ตรง
เพิ่นก็เลยสับให้
คือบ่อยากให้พี่น้องไปตดไปหยังว่าซั่น เอาตรงๆเราว่าซั่น
ว่าคันผู้เพิ่นอยาก ตรงโต๊ดเพิ่นก็ บ่ได้หลายหางจังซี่ดอกโต๊ดเอา
สังเกตเอาเด้อ FC
แสดงว่า งวดนี้แฮ่งได้น้อย
หลักหน่วยกับหลักสิบมีสี่หาง แม่นว่าเซียน
แม่น
306 360 395 359 305 350พุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ตัดออกไป3คู่ละ3หางแล้วเด้อค่ะ
สามหางแล้วนั่นครับ
แล้วก็มีอีกว่าหัน FC สังเกตเบิ่งดีๆนะคะ
หนึ่งน้อยหนึ่ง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 
มันซ้ำกันนะครับ
ค่ะตัวไหนที่มันซ้ำ
หนึ่งน้อยลง
มันซ้ำซื่อๆ
แต่ว่าเซียนเราอยากให้ได้ตรงๆ
อยากให้เขาตัวตรงๆ
2 แต่ย่านมันมาสลับเราเลยเฮ็ด
706 760นะครับตัวเดียวกันหมดเลย
เนี่ยที่จริงถ้าที่จริงมันมาหลายดิ
อ๋อมันบ่หลาย
ไม่หลายตัวนะครับน้อยกว่าทุกครั้งเลยครับนี่
น้อยก็ทุกสุด
พี่น้องสังเกตดีๆนะครับแคปหน้าจอนะครับ
มันเป็นตัวกลับกันซื่อๆFC ผู้ใดว่าหลายกะ ไปเอาแค่นั่นก็ได้เนาะค่ะที่
เอาตัวเอาติ
สังเกตสังเกตสังเกต
แมนค่ะ ถ้าให้แอดเบิ้งเนี่ยตัด
FC เอา
ผู้ใดอยากได้ตรงๆเสื้อมันในเซียนว่ามั่นใจว่าเซียน รักของเซียนนี่มันเป๊ะ
ครับ
ก็เอาตามนี้เลย
เพิ่นบอกว่าทุกอย่างนี่การลงทุนมันอยู่ที่ศรัทธาเนาะ ถ้ามีศรัทธามีความเชื่อปุ๊บนี่สิถูกทันที
ค่ะ
ถ้าบ่มีศรัทธาบ่มีความเชื่อ
ยังไงก็บ่ถือ
ก็ บ่ถูกบ่เชื่อเด้
แม่น
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
อันนี้ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับอันนี้ให้แนวทางนะครับ
ถ้าพี่น้องบ่มักชุดสามตัวชุดสองตัวบนเสี้ยนกับปล่อยไปแล้วนะครับ
ไปเล่นสองตัวก็ได้
คันว่า3ตัวหลายไปเอา2ตัว
ครับท่านผู้ชมครับถ่ายคลิปก็เป็นชุด2ตัวบนล่างนะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับให้พี่น้องโชคมาร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะครับเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งครับลักลอยก็ได้แล้วนะครับครบถ้วนกระบวนท่าครับ ให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อครับพี่น้อง FC ครับวันที่1ตุลาให้มีแต่คำว่าโชคดีสำหรับพี่น้อง FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ โชคมันร่ำรวยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ